รับของแบบ เราจะสุ่มนี่ก่อน สุ่มลูกแก้วดันกันสามสองหนึ่งปิ้ว สีทอง มีค่ะ โอ้ยสวรรค์สวรรค์ขอบคุณค่ะสวรรค์สวรรค์สวรรค์ค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะโอ้ my god ฉันรักคุณมากค่ะสวรรค์ อะไรคือนักกิโตะฉันไม่ได้วะฉันเปิดเจ็ดโลกได้คืออะไรวะเนี่ย มีคังชื่อไหนหรอนี่ไงมีคังมีคัง เปลี่ยนโปรไฟล์แป๊บ สวย
กลัว
เฮ้ย ปีใหม่ทั้งที่ขอบคุณจังเลย ปีใหม่ทั้งที่ขอเล่นหน่อยติ
กูอยากเป็นกบอ่ะ เป็นกบได้ปะ
ฮะ โอ้ยน่าเกลียด เปลี่ยนเปลี่ยนเถอะขนลุกขนลุก มันเหมือนกลมกลืนในเนี่ย ในหมู่บ้านริมทะเลสาบ เฮ้ยเปิดเจ็ดลูกได้จริงว่ะเฮ้ยฉันมีดวงจริงนะเนี่ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ยุ่งไอ้ skin ไม่สวยไอ้ skin ไม่สวยไอ้ skin จนไอ้จนมากจนไอ้จนโอ้ย
ช่างมันมัน
โอ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
ไปเถอะ
อันนึงอะ ยังไม่ได้เปลี่ยน perk เลยโอ้พระเจ้า เอฟ ซี มีคังค่ะ
อยากอยากเอากบมา อยากเอากบมา เอากบมา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันอลังการจังเลยวะ โอ้โห
แม่อาย
โอ้ my god ผมอลังการมากแม่ แม่คะผมอลังการค่ะแม่
แม่อายเปิดกล้องแล้ว
อะไรนะแม่อ้ายแม่อ้าย
เอาไปละ
แม่อ้ายแม่อ้าย
อีแม่อาย
แม่อ้ายมันชื่อแม่อ้าย
ยังไงวะ
มันชื่อแม่อ้าย
เฮ้ยแม่อาย
แม่อ้าย อย่ามายุ่งกับฉันฉันจะลงห้องวีฉันบอกได้แค่นี้ฉันจะลงห้องวี ฉันจะลงห้องวี แกจะฆ่าฉันไม่ได้ฉันลงห้องวีนะ แก้ทางตัวแม่อ้ายก็คือลงห้องวีจบ
แม่อาย
มาได้แล้ว
แม่อาย
ไม่มีคนปั่นได้น้อยกว่าอุ้ยหน่อยคนมันกากจังเลยอะทำไมปั่นไม่ช้าจังเลยอะ หิวก็หิวเหมือนกันนะ อุ้ย ว้าว ฉันจะไม่วันสุ่มดันกันอีกแล้วเพราะฉันได้มีคำฉันต้องการแล้ว
ไม่อยากเกลือ
โอโอเอเอ เมื่อวานน่ะโดนพี่ด่ามาก็เลยได้โอเคนะ ต้องขอบคุณพี่คนนั้นน่ะ อ้าว แล้วมันทำอะไรวะ
ที่บ้านไม่เหมือนจะรอดมันก็รอด
ลุง ไปเต้นต่อหน้าลุงลุงหนูอยู่นี่ลุงมาหาหนูไหม ลุงไอ้ลุง
ฮะ ไม่รู้
ออยอยู่ไหนเหรอออยอยู่ไหนเหรอ อยู่ไหนเหรอจะไปฮิว
โทรเลยวะ
เอ็งอยู่ไหนวะ
คอนโทรล
เอ็งอยู่ไหน
อ๋อ
อ๋อเอ็งอยู่นั่นฉันเลยมาแล้ว เอ็งอยู่นั่นใช่ไหมเอ็งอยู่นั่น เอ็งอยู่ไหนวะ ฉันโดนรถไฟชนเลยเอ็ง
หิวฉัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
แป๊บนึง ไม่ไม่ได้แล้วมันไปยังวะ
หิวฉันหน่อย
ฉันฮิวยังไง โอเค โอ้โหแล้วฮิวยังไงวะเนี่ย ฮิวยังไงวะเนี่ย
รถชงมา
โอ้ย โอ้ย ดีก็พาพันอ้าว ตื้อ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  อ้าวฉันไม่เอาไทยมา
เราแก้ห้อง
เอิ่ม
อีอีหมออีหมอ
เราลืมเปลี่ยนเปิงนะโทษทีนะ
ทำไมหมอ เกลียดหมอ เกลียดหมอ
เราลืมเปลี่ยนเปิงนะอย่าโทษเรา อ๋อไม่ได้เอานี้มาใช่ไหมอะไรมา แกไอ้ชั่วฉันไอ้ชั่ว พังไม้ใส่หน้าฉันออยเอาเอาเอาขวามาไหมเอาเอาสามมาไหม
ไม่มี
โอเคจุดเลยเพื่อนจุด
แป๊บนึงอย่าเพิ่งจุดยาจุดยาจุดละยา
อย่าเพิ่งพังไม้ใส่หน้าฉัน สวย สวยงาม สวยงามเพื่อนโดนโทเรอร์
สวยเนาะ
นี่ข้างผมอลังการเกินไปอ่ะมันเหมือนต้นไม้อยู่บนหัวมันอะ ไม่ได้คิดเองมันเหมือนต้นไม้อยู่บนหัวมัน
ไม้มันหัว
ต้นไม้บนหัวใช่ คุณนายอีฟค่ะดิฉันมาแล้วค่ะ คุณ skin อะไรวะ skin หมาป่า
โอ้โหโดนขัง
งั้นควรเปิดก่อนไหม ตาแดงไหม
โดนขังแม็กอะ ไม่ได้ โอ้ genius genius
Genius
โดนขัง
สงสาร
อันนี้หมอก็ยังไม่อยู่อะ
หมอสวยค่ะหมอสวย
ทำไมต้องตายแทนเพื่อนตลอดวะตายแทนเพื่อนสามคน
เออจริง ต้องตายคนเดียวที่เหลือรอดกันหมด เคยกูต้องได้ทนาย ไอ้สี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ หลุมอยู่นี่นะกะ
บอกเลยหมอหมอไม่ควรฆ่าไหม
skin ไม่สวยอะกะ เออเขาเออเขา skin ไม่สวยอะเออเขา skin ไม่สวยอะเออ
เขาลงไม้อัดหน้าไม่ค่ะ หมอหมอฆ่าไม้อัดหน้าเขา ฆ่าไม้เหรอ
เห็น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 อยู่ สงสารนะแล้วออยก็ติดตรงไม้อะแล้วก็โดนตีอะน่าสงสารมากเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ได้มีขัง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 เออเอาที่สบายใจไม่มีดวงเหรอ ได้มีคนได้แต่มีขัง
อะไรเนี่ยผีกระโดดสวมหัว
อะไรผีกระโดดสองหัว
ผีกระโดดสวมหัว
ไปดู spoil มาแล้วไป spoil มาแล้ว
ทนายมีสกิลร้ายเออ
มันฆ่าใครวะ จำเออจำชื่อไม่ได้แล้วกันเอาไปฉันจำชื่อไม่ได้ <laughs> ฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันฆ่าเหมือนหมอนั่นเลย
แล้วมึงก็เล่นหมอน
ใช่ หมออ่ะหมอในไอเดนนะหมอเอมิลี่อ่ะมันฆ่าคนหนึ่งคนใช่ไหมส่วนนี้คังอ่ะมันฆ่าคนสองคน เอาเป็นว่ามันเข้ากันได้ดีแล้วกันนะ
คุยกับพอสบอกมามาแล้วบอกด้วย
อ๋อ อ๋อ บอกให้มาเล่นไอเดนด้วยนะ ไม่ต้องไปเล่นอะไรนะ
คนมาแล้วบอกด้วยกูคุยกับพอสอยู่ อ้าวมาบอกทำไมไม่ชวนเราด้วย
อ้าว ก็แกไม่ค่อยเล่นไอเดนนะ
ออกไปออกไปรอ
ได้